บ่ค่อยเห็น
เอาถือเอา
บุยบอ
ไอ้หนุ่มถือ
อันนี้มันสองคนกระวางน้อง
เอาเบิ้งอัน
บ่
เนี่ย
ไอ้จะมาวางโตทอดใส่เบิ้งเบิ้งไปหาคนทางไหนนะมันคนยากบ่
น่าวางไว้เตียงโต๊ะนั่นน่ะเออ
เอามาวางเนี่ยเอาเอา
ไปคนแง่เนี่ยแง่ครับพ่อพี่น้องไอ้เอ้ยเอาออกมาเบิ้งดูนาง
มันสิกัดแล้ว
โอ้ยมันออกมันจะแลนแล้ว
เดี๋ยวมันกัดเตี่ย
มันก็แลนแล้วเนาะ
แง่ค่ะพี่กัดบ้านท่าเยี่ยมดูอ้ายแง่อ่ะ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 อ้าย
สิสวบมือเจ้าเด้
อืม อืมมันสวบบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแง่ค่ะ อืมอีพอเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนลูก
เอออ้าปากใส่เจ้าแล้วบัดนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูปมันอ่าอ่าอย่ามากัดแม่นะหยุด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 ถ่ายรูปถ่ายรูป
มือสี
เอออย่าดอกอ้าอย่าดอกตาเบิ่งเด้อเฮ้ย
เอาไปนั่นเอาบ่
ขนาดอันก้นมันเราได้ดิบัดนั้นแล้วมันสิไปโค้ง
ฮะ
ป้าต่างผู้เดียว สอง
อืม
สองผัวเมียยังว่าได้หลายหลาย
คนอ้าวป้า แม่มาเบิ่ง มีให้ด้วยนะแถวให้ด้วยนะนะนะหลายหลาย
แม่มาเบิ่ง
นี่กล่องแห่งได้หลายกว่านี่
เออเอออีเมอุปกรณ์ของเรามีอย่างแน่เสียม
แปดสองสิบหก
แล้วก็ถุงหูหิ้วแง่ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะกดแง่